สวัสดีครับอยู่พี่อาร์มตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft ไม่ใช่ Minecraft มัน <laughs> Minecraft ที่ไหนเอาอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองนะครับ แผนที่ Blox Fruits ครับ ไมค์คง Minecraft อะไร ไปครับ คือมีน้องอะนะ น้องเขาพาพี่อาร์มไป เก็บเลเวลที่ Water เซเว่นนะครับ ซึ่งพี่อาร์มเก็บไม่ไหวที่นี่ถ้าไม่มีคนแทงให้นะครับ เรากลับไปทำภารกิจที่เกาะโคลอเซียมดีกว่านะครับ นั่งเรือน้อยกันไปครับเอ่อตอนนี้พี่อาร์มมีผลปิกาปิกานะ ผลแสงนะครับ ซึ่งเอ้า ก็ในเมื่อมีผลแสงแล้วทำไมไม่ไม่ไม่ใช้ผลแสงบินไป ขับเรือทำไมก่อน นอกจากผลแสงแล้วพี่อาร์มยังมีเป็นเป็นท่าเป็นท่าของซันจินั่นเองนะ อ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นฮาคิเราก็ไปฝึกอะไรมาเรียบร้อยแล้ว จริงๆก็ฝึกกันมาตั้งนานแล้วอ่ะรับ quest ครับผมทำ quest แบบนี้เนี่ยถึงแม้จะได้ อี เอ็กซ์ พี ต่อ monster น้อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าตอนที่เราทำภารกิจเสร็จเนี่ย เราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี พิเศษมาเป็นล้านเลยนะ ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกัน แล้วก็รวบรวบเข้ามาครับ แล้วก็เราก็จะมาจัดการกับเขาทีเดียวง่ะนายโจมตีเราไม่ได้หรอก นายไม่มีฮาคิ เสร็จแล้วพี่ยามจะจัดการเขาด้วยผลแสงครับ ดาบแสงอันนี้นั่นเอง เรียบร้อย เราก็จะได้ mastery ด้วยนะครับ อันที่เป็นเลขหนึ่งสี่แปดนั่นแหละทำให้เราโจมตีด้วยพลังของผลปีศาจแรงขึ้นนะครับ มารีวิวผลแห่งแสงกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ กดตัว Z นะครับ Light Ray มันจะเป็นการพุ่งเข้าไปเตะ นี่แบบนี้ แล้วก็กดตัว X นะครับ จะเป็นการยิงกระสุนแสงออกไป อ่า เป็นท่าของคิซารุนั่นเอง คิซารุจอมชิว แล้วก็กดตัว C นะครับ จะเป็น skill ที่เราเตะลงพื้นแบบนี้นั่นเองเนาะ skill ถัดมาเป็น skill ตัว V ครับ ก็จะเป็นปล่อยแสงลงมาแบบนี้นั่นเอง อ่าแต่ตอนนี้เนี่ยผลผลปีศาจพี่อาร์มันยังไม่มีความเชี่ยวชาญมากนะ mastery แค่ร้อยห้าสิบเองนะครับ บวกอยู่ที่สี่สิบสี่นะครับตอนนี้ ยังไม่ได้มีความเชี่ยวชาญมากก็ยังต้องฝึกต่อไปนะครับ พี่อาร์มตอนนี้เลเวลสองร้อยเก้าสิบเก้าไม่รู้ว่ามีที่เก็บเลเวลที่ดีกว่านี้ไหม แต่พี่อาร์มว่าแถวๆนี้ก็ถือว่าเก็บง่ายและไวนะครับ คู่ต่อสู้มันสู้เราไม่ได้ มันก็เหมือนกับว่าเราได้ อี เอ็กซ์ พี ฟรีๆ อ่า ได้มาอีกหนึ่ง อี เอ็กซ์ พี แล้วครับ อุ้ย track ครับ ไปที่หมู่บ้านแม็กมาครับ ข้างหน้าอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เมตร การมีผลแสงมันก็สะดวกดีนะครับ ไม่ต้องมี เรือไม่ต้องมีอะไรวับวับบิงบิงไปกันไปแบบนี้นะครับ พี่อยากมาลืมพี่อาร์มไปได้มันยังไงผลแสงเนี่ย พี่อาร์มไปซื้อมาจากไหน ไม่ได้เล่นนานนะครับ ลืมไปหมดแล้วมันเล่นยังไงกันบ้าง น้องๆที่เล่นเล่นมาพร้อมๆกันป่านนี้นี่น่าจะเลเวลเป็นหมื่นแล้วมั้ง ไม่รู้มีถึงหรือเปล่า พี่อาร์มเพิ่งจะสามร้อยเองนะครับแม็กมาวิลเลจอยู่ข้างหน้าอีกสองร้อยห้าสิบเมตรครับแม็กมาเหรอ จะได้เจอกับพลเอกซาคาซึกิเหรอครับ อาคาอินุอ่ะ เฮ้ยเกาะแม็กไอ้ใช่ พี่อาร์มจำได้ว่าเราเคย live stream นะครับ แล้วก็น้องๆพาพี่อาร์มขึ้นไปข้างบนนั้น ข้างบนนั้นจะมีพลเอกซาคาสึกิอยู่อาคาอินุอยู่นี่ครับ เลเวลเท่าไหร่ครับนุเลเวลเท่าไหร่นุนุเลเวลสามร้อยห้าสิบครับห่างจากเราอยู่ห้าสิบเลเวลพี่แอมจะพอสู้ได้ไหมอะ สู้ไม่ได้แฮะ หนีมาก่อนแล้วกันเรายังสู้นุไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเวลก่อนครับมาดูก่อนว่ารับ quest อะไรได้บ้างครับทำเป็น quest ดีกว่าอ้าวเลลี่ลุงมาอยู่ตรงนี้แล้วเหรอ air jump ก็คือคืออันนี้ปะ เดินชมจันทร์ใช่ปะออร่าคือฮาคิเหรออ๋อฮาคิเราเรียนแล้วนะครับเราเรียนตั้งแต่ตอนที่ลุงเลลี่อยู่เกาะน้ำแข็งเลยมั้งเออเนี่ยเราเรียนหมดแล้วทั้งเดินชมจันทร์ Flash Step เราก็เรียนแล้วนะครับ โซอ่ะเออเนี่ยเราเรียนแล้ว อ่ะมาดู quest ดีกว่าครับ Military Soldier Military Spy Magma Admiral Military Soldier Level สามร้อย จัดการ Military เจ็ดคนรับเงิน แปดพันสองร้อยห้าสิบ แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี พิเศษล้านเจ็ดโอ้โหได้เยอะกว่าเดิมตั้ง หกแสนแน่อ่ะนี่คือ Military Soldier พี่อาร์มจะสามารถ ลากเขามาแล้วก็จัดการ ทีเดียวเลยได้ไหมขี้เกียจสู้ทีละตัวครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะสู้เขาได้นะเนี่ย อืมไม่ได้สู้ง่ายๆนะครับ เปิดฮาคิและเตะคือพี่อาร์มอัพมาทางเตะ มากกว่าแต่ว่าเราก็จะใช้แสงฆ่าเขาอยู่ดีอะนะ แรกๆมันก็จะเก็บเลเวลกันลำบากนิดนึงนะครับแต่พอเริ่มได้เลเวลเกินๆเข้าไปสักระดับหนึ่งเนี่ยมันก็จะเริ่มง่ายละ โอเค โอเคอะไรครับไม่เห็นเขาตายกันเลยครับ ตายไปตัวหนึ่งมั้งเตะล่วงกันไปเลยใช้ skill ขาเพลิงดีกว่า ขาดำซันจิ กระโดดเหยียบแล้วก็ ใช้ skill ต่างๆนานา มาพลังลดน้อยถอยลงแล้วใช่ไหมพวกนายการที่เราจะต้องมานั่งเก็บ mastery ด้วยเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ลำบากเหมือนกันนะ โอเค ค่อยๆเก็บ mastery ไป อ่าทีนี้ก็ฆ่าอีกหนึ่งคน โอเคเรียบร้อยโอ้ขึ้นมาทีเดียวสองเวลเลยเหรอเยอะจัง ถ้าเลเวลพี่อาร์มสูงสักประมาณนึงเดี๋ยวจะกลับไปเกาะท้องฟ้านะครับจะไปสู้กับคนบนเกาะนั้นพี่อาร์มว่าเราก็น่าจะสู้กับบางคนในนั้นได้นะอาจจะไม่ทุกคนแต่ตอนนี้อยู่กันตรงนี้ก่อนครับแล้วถ้าพี่อาร์มเป็นคนดื้อล่ะเป็นคนแบบว่ารู้ว่าสู้ซาคาสึกิไม่ได้แต่เราก็อยากจะสู้อะไรเงี้ยลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงมาพลเอกซาคาสึกิ อยู่บนนั้นใช่ไหมมาครับ ดวลกับพลเอกซาคาสึกิเปิดฮาคิ โอ้โหตีเราแรงเหมือนกัน อือหือมีสกง skill โอ้โหโอ้โหไม่ธรรมดา โอเคบึ้มทิ้งไปก่อน อืมหลบได้ ระวังแกให้ดี พลเอกซคือซาคาซึกิ ไล่เราหน้าดูเลยนะครับ ทำอะไรพี่ ทำอะไรครับ เราจะตายแล้วเดี๋ยวก่อน ต้องเปิดขาเพิ่งออกมา ไม่งั้นโจมตีเขาแทบไม่เข้าเลย ได้เวลาละปั่นขามา มาเจอกันได้ วิ่งไล่ตามเราอย่างเดียวเลยนะครับ จะวิ่งไล่ตามไปเรานักหนา โอ้โห โอ้โห เรียบร้อย ร่างกายสลายเป็นแสง ไม่ธรรมดา ตายไปหนึ่งครั้งแล้วนะครับ ไม่เป็นไร จะตายกี่ครั้งก็ได้ เรา checkpoint ไว้แล้วครับ อืม โอเค จริงๆ สู้แบบนี้ดีกว่านะครับ อืมอืมอืมร้อนปล่อยแสง ร้อนปล่อยแสง มันต้องปล่อยแน่ โอเคครับ พอปล่อยมาเสร็จปุ๊บ เราเข้าไปเตะเลย นัวนัว เตะถอย เตะถอย ผลแสงแล้วก็มีมา โอ้โห แทบไม่เข้า อือหือ แต่ก็จะตายแล้วนะ พลเอกซาคาซึกิ วาระสุดท้ายของ จอมพลเอกแห่งกองทัพเรือ โอเค ได้เท่าไหร่ ได้ อี เอ็กซ์ พี สามหมื่นแปดพัน นะครับ ในการสู้กับพลเอกซาคาซึกิ ซึ่งไม่คุ้มเลย ออกมาเก็บเลเวลกับเจ้าพวกทหารเรือดีกว่านะครับ ยังจะฆ่าง่ายกว่า แล้วก็ได้เลเวลเป็นกอบเป็นกำมากกว่าอีก รับ quest กันดีกว่า สวัสดีครับลุง ผมมารับ quest อีกแล้ว ช่วงนี้พี่ยามก็น่าจะวนเวียนอยู่บนเกาะแม็กม่านี่แหละนะครับ สู้กับเจ้าพวกเนี่ย เนี่ยไอ้พวกเนี้ย military soldier เนี่ยแหละโอเคครับผมแล้วนี่ก็คือ Blox Fruits นั่นเองนะครับ กลับมาเล่นอีกแล้วสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Roblox Blox Fruits ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน ขอลาไปเก็บเลเวลกันก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับทุกคนและเจอกันครับ